สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาพูดด้วยเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังการฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Jo S. D. ด้วยนะครับ ผมก็จะมาสอนคณิตศาสตร์แบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวตอนนี้ทำแค่ของระดับชั้นม .หนึ่ง ไปก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตผมก็ทำเพิ่มของระดับชั้นอื่นให้ด้วย อ่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในการบวกจำนวนเต็มเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่เราเรียนจำนวนนับอ่ะเราก็บวกจำนวนนับปกติใช่ไหมแต่ว่า ตอนนี้ เราเพิ่มเรารู้จักจำนวนเต็มลบขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอ่ะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเพราะว่าค่าสัมบูรณ์กันก่อน ค่าสัมบูรณ์มันก็คือ ระยะที่จำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนคือถ้าเกิดว่ามองกันในระดับชั้นม .หนึ่ง เนี่ย อ่ะอย่างเช่น ค่าสัมบูรณ์ของสองมันเท่ากับสอง อ่ะ จำนวนให้ดูนะ อ่ะอย่างค่าสัมบูรณ์ของสองก็เป็นสอง ค่าสัมบูรณ์ของศูนย์อันนี้เป็นศูนย์ ค่าสัมบูรณ์ของลบหนึ่งอันนี้เท่ากับหนึ่งอย่างนี้ ก็คือ เอาง่ายๆ พอเราเทคค่าสัมบูรณ์ไปปุ๊บเราเปลี่ยนกลับเป็นบวกให้หมด เป็นบวกหรือศูนย์ อย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนแบบ ที่เรา แบบถ้าเกิดว่าเขียนให้ดีๆหน่อยนะก็คือถ้าสมมติว่าอ่ะค่าสัมบูรณ์ของ a เนี่ยมันก็คือ ก็คือ a เมื่อ a มากกว่าเท่ากับศูนย์ จะเป็นลบ a เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์แต่ว่าทีเนี้ย นี่คือแบบ เด็กม .หนึ่ง อาจจะยังงงๆอยู่แต่ว่าอันนี้ผมอธิบายเป็นว่า มันก็คือเป็นระยะที่จำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนอันนี้ไม่ได้พูดแค่จำนวนเต็มนะเดี๋ยวไปเจอ ที่เป็นจำนวนแบบแบบอื่นอะ เดี๋ยว อย่างเช่นพวกจำนวนตรรกยะพวกจำนวนจริงที่จะเรียนกันต่อจากนี้ไป ค่าสัมบูรณ์ก็ยังใช้ความหมายนี้นะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ทีนี้เรามาดูการบวกจำนวนเต็มนะครับ แบบที่ง่ายสุดเลยคือ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกอันนี้เรา บวกโดย การบวกจำนวนนับแบบที่เราเคยทำครับ ก็ไม่ยากครับอย่างเช่น สามบวกสี่ก็จะออกมาเป็นเจ็ดแบบที่เราคุ้นเคยกันเนาะ ไม่ยากไม่ยาก นี้มาต่อ ถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ วิธีการเราก็จะเป็นการเอาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบเต็มลบทั้งสองตัวเนี่ยมาบวกกันแต่คำตอบจะออกเป็นฝั่งลบ ตัวอย่างเช่นอ่ะลบหนึ่ง บวกกับลบสองนะครับ จะออกมาเป็นลบสามอ่ะถ้าลองมองแบบนี้อ่ะ มองบนเส้นจำนวนนะ เราสตาร์ทที่ลบหนึ่งนะครับ บวกไปอีกลบสองหมายความว่าไปทาง ซ้าย สองหน่วยแบบนี้ ยากนะ ถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ยเราจะ นำจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบที่ว่าเนี่ย ถ้าค่าสัมบูรณ์มันไม่เท่ากันนะ เราจะเอาค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าลบด้วยค่าสัมบูรณ์ตัวที่น้อยกว่า คำตอบมันจะเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกับค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าอ้าวแล้วถ้ามันเท่ากันล่ะ ถ้ามันเท่ากัน คำตอบมันออกเป็นศูนย์ครับ อ่า ดูนะ ทีนี้ การบวกจำนวนเต็มใดๆกับศูนย์เนี่ย มันจะได้ผลบวกเป็นจำนวนเต็มนั้น ที่จริงถ้าไปต่อสักหน่อยอ่ะเราก็จะบอกว่า ไอ้ศูนย์เนี่ยมันคือเอกลักษณ์ของการบวก แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้แล้ว การบวกจำนวนเต็มใดๆกับศูนย์ผลบวกก็เป็นจำนวนเต็มนั้นเหมือนเดิม อ่ะมาดูตัวอย่างครับ อาจจะหลายข้อหน่อยนะผมไปเร็วๆนะ อ่ะยี่สิบห้าบวกศูนย์ เราบวกกันไป ได้ อ่าเพราะว่าเอาศูนย์มาบวกมันได้ตัวเดิมเนาะ ยี่สิบสี่บวกกับสามสิบอันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว บวกจำนวนนับปกติก็ เป็นห้าสิบสี่ สิบสี่บวกกับสิบหกอ่ะอันนี้ได้สามสิบอันนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ ศูนย์บวกกับลบแปดสิบเจ็ดศูนย์บวกกับ จำนวนเต็มใดๆก็ได้จำนวนเต็มนั้นเหมือนเดิมคือลบแปดสิบเจ็ด นี้มาดูสิบสี่ บวกกับ ลบเจ็ดสิบห้า อ่าสิบสี่บวกกับลบเจ็ดสิบห้า อันนี้ เราแค่ ลองดูว่าอันไหนมัน ค่าสมบูรณ์เยอะกว่าก็คือเจ็ดสิบห้าใช่ไหม เราก็จะตอบว่ามันใส่วงเล็บเราก่อนเจ็ดสิบห้าลบด้วยสิบสี่ คำตอบมันจะออกมาเป็นฝั่ง ลบครับ ก็จะออกมาเป็น ลบหกสิบเอ็ดนั่นเองครับ ถัดมา สี่สิบเอ็ด บวกกับลบสามสิบแปดนะครับ อันนี้ จะเห็นว่า ค่าสมบูรณ์ของตัวบวกตัวที่เป็นบวกมันเยอะกว่าใช่ไหมคำตอบก็ต้องเป็นบวก เราหาผลต่างมันเลย ก็เอา สี่สิบเอ็ด ลบด้วย สามสิบแปด ออกมาเป็นสาม นี้ถ้ามาดูลบห้าสิบเอ็ดบวกกับหกสิบ นี้ก็จะออกมาเป็น หกสิบลบกับห้าสิบเอ็ดก็ได้เป็นเก้าก็เราเห็นแล้วว่าค่าสมบูรณ์ของหกสิบมันมากกว่าค่าสมบูรณ์ของลบห้าสิบเอ็ดเนาะ นี่ดูตรงนี้ต่อครับ ลบแปดสิบสองบวกยี่สิบสอง อันนี้ค่าสมบูรณ์ตัวไหนเยอะกว่าเป็นฝั่งลบเนาะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายมันจะถูกพาไปฝั่งลบ ก็จะออกมาเป็น ลบของแปดสิบสองลบยี่สิบสองออกมาเป็น ลบหกสิบนั่นเองครับ โอ้ลืมเขียนไปนึง นี่ได้เป็น เก้าอันนี้ได้เป็น ลบหกสิบนะครับ ถัดมาครับ อ่าเราดู ลบร้อยสองบวกกับร้อยยี่สิบอันนี้ก็ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบลบกับหนึ่งร้อยสองได้เป็นแปดนะครับเพราะว่า เราดูแล้วค่าสมบูรณ์ตัวไหนเยอะกว่าอ่ะฝั่งบวกของเยอะกว่ามันก็คำตอบก็ออกดึงมาฝั่งบวก แปดนะครับผม นี้ถัดมาถ้าเป็นจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบดูนะ ลบร้อยยี่สิบห้าบวกกับลบสามสิบสี่นะครับ เราใส่เครื่องหมายลบรอไว้ได้เลยแล้วเราเอาค่าสมบูรณ์มันบวกกัน นี่ครับ เราก็ออกมาเป็น ลบร้อยห้าสิบเก้า มาครับ ลบร้อยสี่สิบสอง บวกกับลบสิบแปดนะครับ อันนี้เราใส่เครื่องหมายลบรอไว้เลยเราค่าสมบูรณ์บวกกันก็เป็น ร้อยสี่สิบสองบวกกับสิบแปดนะครับได้เป็นลบหนึ่งร้อยหกสิบครับ ถัดมา ก่อนเนาะ ลบสิบสอง บวกกับลบร้อยหกอันนี้ก็จะออกมาเป็น ลบของสิบสองบวกหนึ่งร้อยหก ออกมาเป็นลบหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับอ่ะ รอไว้ ลบหนึ่งร้อยสิบแปดโอเค ไปกันต่อครับ อันนี้ ทำให้ดูแค่บางตัวนะ คือจุดประสงค์ของอันเนี้ยคือเขาต้องการจะโชว์ให้เห็นเฉยๆว่าการบวกเนี่ยมันสลับที่กันได้ ดูนะ เจ็ดบวกกับลบแปดอันนี้มันออกมาเป็น ลบหนึ่ง ถ้ายังไม่คล่องเราเขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่คล่องใช่ไหมให้เขียนอย่างนี้ก่อน เราดูก่อนจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ ของลบมันไป ค่าสมบูรณ์เยอะกว่าใช่ไหมมันก็ ตอบดึงไปฝั่งลบ ลบของแปดลบเจ็ดเป็น หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเขียนลบแปดบวกกับเจ็ด นี้ก็จะออกมาเป็น ลบของแปดลบเจ็ดเหมือนกันต้องตอบเป็นลบหนึ่ง ที่เหลือไปลองดูนะ อ่ะเดี๋ยวตัวอย่าง เกี่ยวกับที่ว่าลบกับลบแล้วกันนะ ลบสิบสี่บวกกับลบเจ็ดสิบสามถ้าเป็นจำนวนลบเต็มลบจำนวนเต็มลบก็เป็น ลบของ สิบสี่บวกกับเจ็ดสิบสามออกมาเป็น เจ็ด อันหนึ่งก็ไม่ต่างกันครับ ลบเจ็ดสิบสามบวกกับลบสิบสี่ นี่ออกมาเป็นลบของเจ็ดสิบสามบวกสิบสี่ ออกเป็นลบแปดสิบเจ็ดเหมือนกันครับอันนี้ อ่า ข้อที่เหลือผมเฉลยให้เลยก็ได้ ห้ากับข้อของคำตอบเหมือนกันก็คือ ลบแปด อ่ะข้อเจ็ดข้อแปดคำตอบตรงกันก็คือลบหกสิบ ลองคิดดูนะ ที่จริง ให้โชว์ตัวอย่างนิดๆหน่อยๆก็พอละมันไม่จำเป็นต้องเอาทุกข้อ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันยาวไปเดี๋ยว น่าจะเบื่อกันนะ โอเค มาดูต่อครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาจะแสดงให้เห็นถึง การเปลี่ยนหมู่ ของการบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองนะ อืมสิบบวกกับเจ็ด บวกกับลบห้า ออกมาเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นสิบเจ็ดบวกกับลบห้า โอเคสิบเจ็ดบวกกับลบห้า เต็มบวกกับเต็มลบมาบวกกันเราก็ ดูว่าค่าสมบูรณ์ฝั่งไหนไปฝั่งไหนมันไปฝั่งบวกเยอะกว่า คำตอบออกมาเป็นบวก ก็จะเป็นสิบเจ็ดลบห้าได้เป็นสิบสองครับ อ่าทีนี้มาดูตรงนี้ครับข้อสอง ออกเป็นเท่าไหร่ครับ สิบบวกกับ เจ็ดบวกด้วยลบห้าก็คือเราทำข้างวงเล็บไว้ด้านหลังก่อน เวลาเราเจอแบบนี้ให้ทำในวงเล็บก่อนเสมอนะ เจ็ดบวกกับลบห้า ค่าสมบูรณ์ไปฝั่งไหนมากกว่าไปฝั่งบวกเนาะก็จะเป็น เจ็ดลบห้า ในวงเล็บก็จะได้เป็น สองนั่นเองก็ได้เป็นสิบบวกกับสองสิบบวกกับสองก็เป็นสิบสอง ข้ออื่นๆนะครับก็ ไปลองดูได้นะครับ ข้อสามกับข้อสี่มันออกเป็นศูนย์ ข้อห้ากับข้อหกคำตอบออกมาเป็นสามนะครับ ข้อเจ็ดกับข้อแปดคำตอบออกมาเป็นลบยี่สิบห้าอันนี้ไปดูได้ อันนี้คือผมไปแบบ ให้น้องๆลองไปคิดเองนะ ลองฝึกเองมาก คือคณิตศาสตร์มันดูอย่างเดียวมัน ไม่ช่วยเท่าไหร่อ่ะ มันต้องอาศัยการฝึกด้วยผมเน้นย้ำแบบนี้เสมอ อ่ะอย่างข้อเก้ากับข้อสิบอันนี้คำตอบเป็นลบเก้า คือคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ต้องอาศัยการฝึกฝนนะ ก็แนะนำว่าลองกลับไปฝึก แค่ฟังอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะ บอกไว้ก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันในคลิปถัดไปนะครับ ก่อนจะจบไปก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็ ติดต่อเข้ามาในช่องได้ครับ ผมเพิ่มช่องทาง สำหรับการติดต่อไว้ให้แล้วครับ มี Facebook มีแบบ มีแบบเพจ มีแบบช่องตอตอด้วยอ่ะ ผมระบุไว้ให้แล้ว ไม่รู้พูดชื่อแอปอื่นในในแอปนี้มันจะเป็นอะไรไหมก็ พยายามเซตเองไว้แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ จบลงเพียงเท่านี้ ลิ้นพันเนี่ย จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ